สวัสดีครับผมปุ้ม isuzu KingYont กรุงเทพนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะ วันนี้เราอยู่ในงาน MOTOR SHOW ครั้งที่ 45 นะครับแล้วก็ในบูธอีซูซุของเราเนี่ยได้นำรถมาโชว์เยอะมากกว่าครั้งอื่นๆอีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญในบูธของเราเนี่ยยังมีรถ concept car เรียกว่าเป็นรถไฟฟ้ากระบะไฟฟ้า 100% นะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถเข้าไปชมในงานนี้กันได้ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับบูธอีซูซุนะฮะบูธอีซูซุของเราเนี่ยมีรถมาให้ชมหลากหลายคันมากนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถมาเลือกชมรถอีซูซุของเราในงานนี้ได้เลยนะฮะเพราะว่ารถมีให้เลือกเกือบจะทุกรุ่นจริงๆครับลองเข้ามาดูก่อนแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะเรายังมีรถอีซูซุที่จะจำหน่ายในอนาคตเรียกว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้านะฮะ 100% ซึ่งเอามาโชว์ที่งานนี้ด้วยนะครับนอกจากรถที่นำมาโชว์เนี่ยยังมีรถที่ตกแต่งพิเศษด้วยนะครับซึ่งจะมีรุ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับรถ Isuzu Mu X แบบตกแต่งพิเศษนะฮะในงานนี้เราจะนำรถ Isuzu Mu X เนี่ยมาแต่งให้ดูว่าสามารถตกแต่งแบบไหนได้บ้างนะฮะก็คือลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่กำลังมีแนวทางการแต่งรถเนี่ยหรือมองหาแนวทางแต่งรถแบบ ใหม่ๆอะไรอย่างนี้เนี่ยสามารถเข้ามาชมกันที่งาน MOTOR SHOW ครั้งนี้ได้นะฮะอย่างที่เราโชว์อยู่เนี่ยหลักๆที่ได้เปลี่ยนแปลงก็คือเพิ่มกันชนหน้านะฮะมานะครับที่เห็นชัดเจนแล้วก็จะมีล้อแม็กแบบใหม่นะครับพร้อมกับบันไดข้างนะฮะซึ่งเข้ากับชุดล้อแม็กอย่างลงตัวนะครับแล้วก็จะมี สติ๊กเกอร์คาดด้านข้างทำให้รถ ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันที่กระบะนะฮะ ส่วนกระบะคันนี้เราจะเรียกว่ารุ่น V-Cross หรือเรียกว่ารุ่นขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะครับการตกแต่งก็เช่นเดียวกันนะฮะหลักๆที่เราเปลี่ยนแปลงก็คือจะเป็นพวกกันชนหน้านะฮะแล้วก็จะเป็นพวกลวดลายของล้อแม็กที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆนะครับลูกค้าสามารถมาดูเป็นแนวทางได้นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะฮะหรือจะใช้ในครอบครัวเนี่ยวันที่ 3 เมษายนนะครับเราก็จะมาพบกันที่งานนี้ลูกค้าท่านใดที่กำลัง อยากซื้ออยากมีเงินประมาณนี้อยากซื้อรถประมาณนี้ มาปรึกษาได้ครับก็จะให้คำแนะนำนะฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมากมายนะครับอย่างเช่นช่วยผ่อนปีแรกนะฮะมูลค่า 24,000 บาท หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0.89% นะฮะ แล้วก็ใครมีครอบครัว isuzu นะฮะ สุขยกตระกูลสำหรับ Isuzu Mu X ได้ส่วนลด 20,000 บาท และถ้าเป็นกระบะจะได้ส่วนลด 10,000 บาทนะฮะ มาคุยรายละเอียดกันในงานได้ครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆ โปรโมชั่นทุกๆ แคมเปญนะครับ มาพบกันได้นะฮะที่งานวันที่ 3 เมษายน ตั้งแต่เวลาเที่ยงจนไปถึง 4 ทุ่มนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ